เอามาช่องภาพปุ๋ยหมูไข่กันอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคนไอบอยก็ยังอยู่ที่อำเภอฝางนะคะ ว้าว วันนี้พามาดูที่นี่เลย บ้านแม่สูนน้อยเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือ มีต้นข้าวโพดนะคะ กำลังขึ้นเลย
ฝักข้าวโพดนะคะกำลังโตเลยค่ะ แอปปอก็มาช่วงที่ทุกอย่างกำลังออกเลยนะคะ บรรยากาศเอยอะไรเอยคือดีมากๆเลยแอปปอชอบมากเลยค่ะทุกคน
ว้าว
ให้ฟังเสียงธรรมชาตินะคะของวันนี้ เสียงธรรมชาตินะคะ พอได้ฟังแล้วอ่ะรู้สึกว่า โอ้โห ได้เพิ่มพลังงานบวกกับชีวิตเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะ นี่ก็คือต้นส้มนะคะที่กำลังออก แอปปอจะพาเข้าไปที่สวนส้มค่ะ
พามาอยู่ที่สวนส้มค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ มาอยู่ม่องนี่กัน
เข้ามาในสวนส้มนะคะ เราก็เจอนี่เลยลูกส้มแอปปอก็หาส้มที่มันสุกๆอยู่นะคะ นี่ก็คือส้มนี้เขาเก็บไปหลายล็อตละค่ะ นี่ก็คือล็อตที่เหลือนะคะ แอปปอก็ขอกินหน่อยเลย
น้ำก็ไม่กัน
ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อด้านส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะหืม หวานสดชื่น
อืม
มาต่อค่ะ มาดูที่นี่เลย ต้นอะโวคาโดทุกคน
ว้าว
แอปเปิลเกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเหมือนต้นมะไฟเลยต้นอะโวคาโดนี่ยัง้ไม่เคยเห็นเลยค่ะนี้
ลูกใหญ่มา กโอ
พอมาฝางเราก็เจอเลยนะคะ แล้วก็ขอกินสักหน่อย อันนี้คืออะโวคาโดลูกที่สุกแล้วนะคะ มาทั้งทีเนี่ยก็อยากกินอะโวคาโดสดๆจากต้นค่ะ
ว้าว อะโวคาโด
อือหือ รู้สึกแบบ ฟินมากเลยเพราะว่า
อื ม
ลูกเป็นลูกที่แบบสดๆจากต้นเลยนะคะ
อร่อยอ่ะ อืม
อือหือ ไม่มีใครฟินเท่าแอปปอแล้ววันนี้นี่คือเก็บผลไม้สดๆจากต้นมากินเลย
ว้าว
นี่ต้นอะโวคาโด
นี่คืออะโวคาโด ต้นอะโวคาโดนะคะ ยังไม่สุกเลย ว้าว
ที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้เลยนะคะทุกคน พอแอปปอได้มาถึงแอปปอชอบมากๆเลยค่ะ เพราะแอปปอชอบผลไม้สดๆจากต้น ต่อต่อค่ะแอปปอจะพามาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นส้มที่กำลังออกเลยนะคะทุกคนนี่โห มันออกแล้วแหละ มันกำลังจะแก่ <laughs> เป็นทั้งสวนส้มสวนอะโวคาโดนะคะ แล้วก็นี่ พามาดูตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เจอต้นทุเรียนค่ะ โอ้โห กำลังโตเลย
มีส้มมีอะโวคาโดนะคะ ยังมีต้นทุเรียนอีกค่ะทุกคน โอ้โห สวนนี้มีหลากหลายผลไม้มากเลยนะคะ วิวบรรยากาศที่สวนนี้ก็สวยมากด้วย ดูสิ ว่ามาฝางนี้ได้เจอกับผลไม้นานา วิวสวยๆ ดีมากๆเลยค่ะ มาต่อค่ะทุกคน อันนี้อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะคะ ปอก็ขอกินหน่อยเถอะ นี่ปอกออกมาสวยๆเลย กินซะหน่อยนะคะว่ารสชาติจะเหมือนกันไหม แอปเปิลอยากบอกว่าผลไม้สดๆจากต้นนะคะ อร่อยรสชาติจะสดชื่นทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อย
อะโวคาโด โอ้โห เยอะมาก บวกกับทุเรียน แอปเปิลก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พามาที่สวนที่มีผลไม้หลากหลายเลย เดินออกจากสวนกันค่ะ เดี๋ยวไปหาพี่ๆเขาก่อน
แล้วก็ นี่ได้ส้มกลับมานะคะ พอดีว่าขอขอพี่เขาพี่เขาบอกให้ไปเลยนะ พี่เป็นอ่าอะไรนะคะปลาหลอดใช่ไหมคะ แล้วเวลาคำว่ากินของพี่นี่พูดว่าไงคะกินข้าว กินข้าวก็กินข้าว เจ้า อ๋อกินข้าวคือกินข้าว โอ้บรรยากาศดีมากเมืองฝางแห่งนี้นะคะบ๊ายบาย